สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราในรายการ PSM Channel กันอีกแล้วนะคะ
PSM Channel ครับผม
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งาน Eastern Food Festival กันอีกแล้วนะคะและงานนี้ค่ะมีความพิเศษยังไงบ้างคะใจ
ครับผมก็ต้องพูดถึงจุดประสงค์กันก่อนเลยนะครับงานทุกงานต้องมีจุดประสงค์อยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งจุดประสงค์ของงานนี้มีอะไรบ้างครับ
จุดประสงค์นะครับหลักๆเลยก็คือเพื่อการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมครับระหว่างอาหารของประเทศต่างๆนะครับก็มีประเทศอะไรบ้างครับหรือว่าเอกอะไรบ้างดีกว่า
ก็เอกที่มาร่วมจัดงานในวันนี้นะคะ จะมีเอกภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน แล้วก็อาเซียนนะคะ ซึ่งเอกอาเซียนเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือจะมีประเทศเกาหลีมาร่วมด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่างานเนี้ยจะมีของกินอะไรให้เราได้ชิมกันบ้าง ใช่ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับอาจารย์ทั้งสองท่านแล้ว
ครับ
นะครับอยากขอให้อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ชื่ออาจารย์ต้นนะครับ อยู่วิชาเอกภาษาญี่ปุ่นครับผม
อาจารย์เบิร์ตครับผมอยู่วิชาเอกภาษาจีนครับ
เพื่อความสบายใจนะครับเราจะมาถามอีกทีนึงว่าทำไมงานนี้ถึงถูกจัดขึ้นมาในปีนี้ครับ
งานนี้ก็จริงๆจัดมาเป็นเวลา 3 ปีแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้เด็กวิชาเอกภาษาจีน ภาษาอังกฤษอาเซียน แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยได้ เรียนรู้ภาษาไปควบคู่กับวัฒนธรรมทางด้านอาหารนะครับ ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็จะได้เรียนวิธีการทำไปควบคู่กับการที่ได้เรียนรู้วัฒนธรรมในการทำอาหารไปด้วย แล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันระหว่างทั้ง 3 วิชาเอกด้วยนะครับ
แล้วที่สำคัญก็คือเราก็แสดงถึงความสามัคคีกันนะฮะในหมู่ของวิชาเอก3เอกนี้นะครับเราร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันทุกอย่างเลยนะฮะเพื่อสร้างงานชิ้นนี้ออกมาให้เป็นเหมือนกับเป็นไฮไลท์หนึ่งของเอกตะวันออกเนาะ
ครับผม
ครับผม
งานนี้นี่จัดพร้อมกันทั้ง3ระดับชั้นเลยไหมครับทั้ง3ม.4 ม.5 ม.6
ใช่ครับ3ระดับชั้นเลย
ครับก็วิธีการจัดงานของเราเราก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับม.4 กับม.5 เนี่ยเราจะให้มา present เรื่องของอาหาร ส่วนพี่ม.6 เนี่ยโตแล้วเราก็จะให้พี่ๆเขาเป็นคนจัดสถานที่เตรียมไว้ให้น้องๆ ก็คือน้องมีหน้าที่แค่ present อาหารแล้วก็ทำอาหารให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเขาแล้วก็อาจารย์ได้กินนะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บหลังจากนั้นเราก็จะมีไฮไลท์ของงาน ก็คือเราก็จะมีอาหารไปเสิร์ฟให้กับอาจารย์ได้ทานอย่างนี้ครับเนี่ยหลังนี่เห็นไหมฮะ
อาจารย์ ด้านหลังครับผม
นี่เดี๋ยวก็จะมีอาจารย์มานั่งทานนะครับแล้วก็จะชิมรสชาติของความเป็นอาหารตะวันออกของเรานะครับครับผม
อาจารย์นั่งรอ
ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็คนเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมครับก็เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเนี่ยครับไปเดินชมกันว่ามีอาหารอะไรบ้างที่น่ากินมากนะครับไปดูเลยครับ
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่อีกซุ้มหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆแนะนำตัวว่ามาจากเอกอะไรกันบ้างนะครับ
ใช่แล้วครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อหยงนะคะ มาจากเอกภาษาจีนค่ะ
ลีน่านะคะเอกจีนเหมือนกันค่ะ
จะให้พี่ๆแนะนำค่ะว่าอาหารที่นำมาเสนอวันเนี้ยคืออะไร
เอกพวกเรานะคะก็ทำเกี๊ยวซ่าค่ะ ก็มีทั้งหมด 3 ไส้นะคะ ได้แก่ไส้หมูชีสแฮมชีสแล้วก็หมูล้วนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับมิกค่ะ มิก เดี๋ยวจะให้มิกแนะนำตัวนะคะว่ามาจากวิชาเอกอะไร
ชื่อธาริดวงรัตน์ครับ มาจากวิชาเอกอาเซียนครับเวียดนามครับ อาหารเวียดนามที่เอามาแนะนำนะครับ ก็คือพิซซ่าเวียดนามครับ แล้วก็มีปอเปี๊ยะเวียดนามด้วยครับ นี่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นพิซซ่าเวียดนามนะครับ มีปูอัด มีหมู แล้วก็มีซอสต่างๆครับ แล้วก็มีปอเปี๊ยะอร่อยสุดๆเลยครับ
เพื่อนก็สามารถมาที่ซุ้มเวียดนามได้นะคะ น่ากินมาก
ครับตอนนี้เราหิวกันแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ไปดูร้านต่อไปกันเลยครับ
ไปดูร้านต่อไปกันค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับซุ้มสุดท้ายแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทนะครับของเรานะครับ ก็เดี๋ยวแนะนำตัวมาจากเอกอะไร แล้วก็ทำร้านอะไรข้างหลังนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอมค่ะ มาจากเอกเกาหลีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อระดาค่ะ มาจากเอกเกาหลีเหมือนกันค่ะ
วันนี้ร้านข้างหลังนี้คืออะไรเหรอครับ
เป็นเกี่ยวกับการทำข้าวผัดกิมจิค่ะ แล้วก็มีนมสตรอเบอรี่ ซึ่งเป็นของรุ่นพี่ม.5 กับมีของม.4 ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะเราก็จะแบ่งหน้าที่กันแบบว่า
ม.5 เนี่ยค่ะ จะทำเป็นนมสตรอเบอรี่ ส่วนม.4 เนี่ยทำเป็นข้าวผัดกิมจิ ใช่
ซึ่งเอมกับลาดาเนี่ยเป็นอยู่ม.4 ใช่ไหมก็คือเป็นคนทำข้าวผัดกิมจิอร่อยใช่ไหม
อร่อย กิมจิเนี่ยมาจากคนเกาหลีเลย คนเกาหลีเขาที่อยู่ในไทยเขาเป็นคนทำให้ ก็ซื้อมาอีก
ก็จะอร่อยกว่าที่แบบคนไทยคนไทย
อ๋อ ก็คือได้แบบจากต้นตำรับจริงๆ เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จเราต้องไปลองกันแล้ว
ให้ลาดาผัดให้เลย
โอเค ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับข้าวผัดกิมจิมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้แนะนำหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างครับมันต่างกันยังไงนะครับ
ก็อันนี้นะคะเป็นข้าวผัดกิมจิค่ะที่จะให้บอสแล้วก็ไต่ชิมนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าข้าวมันแบบว่าเหลือแล้วกิมจิหมดอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยจะเป็นข้าว ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็เลยจะเป็นแบบข้าวผัดที่ไม่มีกิมจิค่ะ
นะครับก็พูดตั้งแต่แรกก็ได้ว่าไม่มีกิมจิก็จบนะครับนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยนะครับ เริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วสลับกันชิมด้วยกันนะครับ
ข้าวผัดเปล่าๆ safe กว่าไหมครับ
3 2 1
อะไรเหรอไหม
พัด
เผ็ดไหมคะ
ก็ มีความเหมือนกิมจิมากนะครับ แล้วก็ผสมผสานกับสาหร่าย
มันมีอยู่ในนั้น
อ๋อเออ นะครับ
โอ๊
ก็คือมีแบบ
ย
กิมจินะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีสาหร่ายด้วยนะครับ ก็อร่อยทีเดียวเลยนะครับน้องทองจ่ายเป็นไงบ้างครับ
ครับ อันนี้ข้าวก็อร่อยดีนะครับ แต่ว่ามีสาหร่ายสาหร่ายอร่อยมาก สาหร่ายประทับใจมากนะครับ
เอาอีกไหมเดี๋ยวไปเอามาให้
ต้องเรียกได้ว่าอร่อยคนละแบบ
ครับ
อันนี้อร่อยมีความแบบเผ็ดๆนิดนึง
ครับ
ไม่นิดเผ็ด
เผ็ดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ก็จะมีรสชาติมากกว่า
ก็ถือว่าอร่อยมากๆครับก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ ที่ชื่อว่าระดานะครับ
ครับผม
ค่ะ
และนี่นะครับก็คือจากซุ้มเมื่อกี้
หน้า นมสตรอเบอรี่นะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับคนนี้เป็นคนทำนะครับคนนี้ครับ คนนี้นะครับ
อีกแล้วเหรอ
ว่าพรุ่งนี้เราจะมาโรงเรียนได้หรือเปล่านะครับ
ครับ
เฮ้ยได้ดี
แล้วลองชิมครับเอาชิมพร้อมกันเลยครับ
ลองกินครับลองกินลองกิน เหมือนกลัว
ก็มีความผสมผสานของความเปรี้ยวแล้วก็ความจืด
ครับ นมอร่อยมาก
แล้วก็ ชานมอร่อยมาก มีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ
วัวนี่เลี้ยงเองเลยป่ะครับ
วัวเลี้ยงเองป่ะครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้พาทัวร์งาน Eastern Food Festival เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ
เป็นไงกันบ้าง
ก็เขาเรียกว่าแบบมีหลายประเทศเลยนะครับแล้วก็แบบได้กินของที่หลากหลายมาก
ครับผม ครับ ตอนนี้กินจนอิ่มเลยฮะ
ใช่กินจนอิ่มเลยนะครับ คือเรียกได้ว่าไม่ต้องไปกินข้าวเที่ยงของโรงเรียนแล้วล่ะนะครับ
ครับ
แล้วจ่ายล่ะจ่ายเป็นไงบ้าง
แล้วก่อนหน้านี้นะครับก็มีแสดงโชว์แล้วก็มีพูดเกี่ยวกับอาหารอธิบายด้วยนะครับ
แสดงโชว์ อาหารต่างๆ
ไม่ได้ให้กินอย่างเดียวก็
เป็นภาษาของแต่ละเอกเลย
ใช่ครับ ก็เป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่มาร่วมงานด้วย
ก็ได้ประสบการณ์ของตัวเองด้วย
ใช่ครับ
ก็คือได้แสดงความสามารถของแต่ละเอกกันอย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ ในงานนี้สนุกมาก
หลังจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว
ก็ สำหรับวันนี้นะครับพวกเราสามคนก็ต้องขอไปเต้น TikTok ก่อนนะครับเพราะว่าเพลงเนี่ยมันก็ยั่วให้เราเต้นมากเลยนะครับ
เราใจ
<laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่กับ PSM Channel นะครับครั้งหน้านะครับตอนนี้เจอกันครับผม บ๊ายบาย